นั่งรอก่อนนะเด็กๆ หลุดนะทุกคน ซ่อมเสร็จแล้ว นั่งรอก่อนครับ ไม่ต้องใกล้พี่มาก เดี๋ยวกล้องไม่เห็น นะ คนเก่ง ขอมือ นั่งรอ ขอมือครับ สองข้าง ขอมือ สองข้างเลย อุ้ย เก่งที่สุด มาแล้ว ของขวัญ ของขวัญ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะ เพราะว่าคนข้างบ้านเนาะ เขามีหลานเล็กนะคะ เขาก็ เอาหลานนะ มาเที่ยวนะคะ หน้าบ้าน นะ พามารับแดดนะคะ ทุกคน เด็กน้อยเพิ่งตื่นนะคะ ไม่กี่เดือนค่ะ 4-5 เดือน ยังนอนอยู่ เพิ่งจะเริ่มคว่ำได้ เสียงทีวีดังไปตาขออภัยนะคะ ตาก็ไม่รู้จะไปเบายังไง
โอ้โหแล้วฝั่งนู้นนี่กระเด็นไปโดนรถเบียดต่ออีก ใช่ โอ้โหนี่นะคืออุบัติเหตุเนี่ยเขาบอกว่าปลาเนี่ย อยู่ในรถเนี่ยนะครับแต่ตกลงมาแล้วถูกรถได้เหยียบซ้ำ
โอ้โห ส่วนทางฝั่งกล้องเนี่ยคือกำลังขนน้ำแข็งกันอยู่
เอ้าไม่ได้มองเลย
ตรงกลางกับปลาก็โดนน้ำ
พี่ก้าวไม่เข้าเฟรมเลย
ต้องรีบไปเก็บปลามาใส่ถังน้ำแข็งเลย
ต้องหยิบทีละต้นค่ะทุกคน
ส่วนอีกเหตุการณ์เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์
ต้นหนึ่งมีใบสองใบพอ
ชนกับมอเตอร์ไซค์นะฮะแต่ฝั่งหนึ่งจะเลี้ยว
นะคะ เนี่ยอันนี้อ่อนหน่อย ตาก็หยิบมา3ใบ นะ ก็ประมาณนี้ นี่ใบหนึ่งลูก
นี่แหละครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีคนไม่เคารพกฎจราจรนั่นเองนี่แหละครับตรงแยกท่าดินแดงนะถนนสมเด็จพระพระยาเขตคลองสานนะครับ 7:30 นะของวันก่อนนะฮะ ฝั่งหนึ่งเขียวก็จะไป ฝั่งหนึ่งก็แดงกูก็จะไปเหมือนกันก็เรียบร้อยสิครับชนสิครับ
ใจเย็นนะครับอากาศร้อน เราเคารพธงชาติแป๊บเดียวฮะเดี๋ยวกลับมาดูคลิปกันต่อครับ
8 โมงแล้ว นี่ต่างงานเสร็จไวนะ ปกติ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
กว่าจะได้
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ถ่ายคลิปนี่ก็
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
8:30 แต่วันนี้ 8 โมง โอ๊ย <laughs> โดดหนี
ครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่มันเข้มข้นถึงใจ
ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นกระบะที่ซิ่งมาด้วยความเร็วนะฮะแล้วมาเจอถนนที่มันเป็นคลื่นสุดท้ายแล้วก็เลยเหินนะเลยก็ฟาดเสาไฟฟ้าสาหัสเลย
นั่งรอ ขอมือ เร็วนั่งรอครับ รวยนั่งรอ พี่มองไม่เห็น ขอมือสองข้าง อุ้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ย ตีมือ อ่ะ นั่งรอ นั่งรอครับ นั่งรอลูก ก้าวจะเดินไปไหน หนูนั่งรอลูก
ถนนเป็นคลื่นนะฮะดูอีกทีครับเนี่ยมาด้วยความเร็วและสุดท้ายแหมก็ช้ารถมันเอาไม่อยู่ครับก็
นั่งรอ ขอมือ สองข้างเลย
ฟาดจนเสาไฟฟ้าเนี่ย
เก่งที่สุดอ่ะไป
ล้มครับและติดรถด้วยการที่ ฟาดครับอีกที คนขับสาหัสเลยนะฮะเหตุการณ์นี้
อ่ะ
กัวยากิลเอกวาดอร์ ไม่ใช่ไทยนะครับไทยไม่ค่อยเจอ
ครับ
มองเห็นใครมั่ง
เหตุการณ์นี้ ส่วนใหญ่ไทยจะเป็นหลุมบ่อมากกว่า เว้นมั่นใจ
มุมกว้างเนี่ยนะทุกคนขยายให้หน่อยก็ได้
มีแต่หลุม ผมว่าหนักสุดก็นี่แหละ
ถ้าไม่บอก
เนี่ยใกล้ๆเราเนี่ย
อ่ะหนึ่ง
ประเทศก็เชื่อว่าเมืองไทยนะเนี่ย
สอง
เออ ผมก็พูดให้ครับ ที่นครศรีธรรมราชเดี๋ยวไปดูลุงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์นะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถึงกับต้องเอา เก้าอี้พลาสติกเนี่ยเป็นตัวช่วยหยุดรถนี่นะเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ
เก้า
ในจังหวะที่ลุงแกขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามฝั่งมาข้ามถนนแล้วเนี่ยฮะ
ก้าวเข้ามาในเฟรมสิลูกมา
แหมเอาเท้ายันแล้วมันไม่อยู่นะฮะพุ่งมาแล้วนะครับนี่
น่ะไม่ทันแล้ว พี่รวยแย่งหมดแล้ว
น่าจะคันเร่งค้างหรือไม่นี่ฮะ
เข้ามาสิหน
มีกอูงเก้าอี้พลาสติกเนี่ยนะครับนี่
อ้าว
ลุงจะเลือกที่จะมาจบตรงนี้นะฮะ
อ้าว
ก็มาชนกับกองเก้าอี้พลาสติกและนะฮะสุดท้ายก็เนี่ยรถก็หยุดได้นะครับ
ตอมใจอะไรอ่ะ ไม่ยอมกิน
นี่นะครับ
หืม
น่าจะคันเร่งค้างนะ
ก้าวพี่รวยแย่งหมดแล้วลูก
อย่างน้อยๆเก้าอี้ก็
แต่นี่
กับต้นไม้
ใช่ ส่วนคลิปนี้นะต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่รู้ว่าลืม
อึ๊บ
หรือรีบนะเนื่องจากว่ามีคนคนหนึ่งเอารถไปล้างที่ร้านคาแคร์หยอด นี่นะครับในหยอดเหรียญต้องล้างเองใช่ไหมล่ะล้างเองทำความสะอาดเองแต่ว่าด้วยความรีบหรือลืมไม่รู้ก็เลยเกิดภาพนี้เกิดขึ้น
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด็กๆ
ออกมาแล้วนะครับนี่ นี่ถอยออกมานะเมื่อตอนสายๆวันที่8เมื่อวานนี้ที่ปั๊มคาแคร์หยอดเหรียญข้างโรงเรียนวัดห้วยโป่งตำบลห้วยโป่งระยอง
ครับ
ไหนภาพ เขาเรียกว่าโฟมใช่ไหมล่ะ
อ๋อยังไม่ได้ล้างออก
ยังไม่ล้างออกฮะ
ครับ
เพียงแต่จังหวะเอาเข้าฉีดโฟมเข้าสงสัยรีบ นะ
หนึ่งสอง
หลายคนบอกว่าเมียโทรมา
ไปเติมโฟม
หนึ่งสอง
หลายคนบอกว่าเมียโทรมาคือคำว่าเมียเนี่ยนะ พอใครจะรับสายปั๊บเนี่ยหัวใจมันตกไปที่ตะตุ่มนะ
หนึ่งสอง
ทำไมช้าจังอะไรเนี่ยสันนิษฐาน
ครับ
หนึ่งสอง
อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยพอเสียงตวัดเสียงปั๊บเนี่ยเอาละ
หนึ่งสอง
ต้องล้างกันละได้แค่ไหนเอาแค่นั้นว่างั้น
หรือว่าเงินหมด
ออกไปจากร้าน
ครับ
นี่เอาเขาก็บอกว่าเอาก็สงสัยจะรีบไม่รีบก็ลืมละว่างั้น
อีกเหตุการณ์ให้ดูที่นครราชสีมานะครับในพื้นที่ด่านขุนทดเขาบอกว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอันนี้เป็นคุณผู้หญิงนะเขาบอกขับรถไปกับคุณแม่เจอผู้ชายคนหนึ่งทำหน้าตาถมึงทึงเดินมาใส่แล้วก็เอาหินน่ะเหมือนกับจะไล่ปารถนะฮะดูคลิปก่อนครับ
คุณเป็นใครคะ แล้วคุณเอาหินปารถฉันทำไม คุณปาใส่รถฉันค่ะ แล้วคุณปาที่ตรงนี้ฉันสวยอย่างนี้ก่อน